ยางใหม่ได้ไหมคะ
ได้ยางใหม่เลยครับสี่ล้อ
แบตเตอรี่ใหม่ได้ไหมคะ
ได้แบตเตอรี่ใหม่ลูกนึง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ไหมคะ
เปลี่ยนครับ
สุดยอดเลย สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับยาย่าที่
ครับ
ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ มาพบกับพี่มานพเลยนะคะ รู้สึกยังไงที่เข้ามาถึงปุ๊บเห็นรถปุ๊บจองปุ๊บเลยคะพี่
ถูกใจครับผมรถดีสภาพสวยอยู่
แล้วจัดไฟแนนซ์นานไหมคะ
ก็ไม่นานนะครับ
เราได้โปรโมชั่นอะไรไปมั่งพี่
ได้โปรโมชั่นขับฟรี2 เดือนแล้วก็ จ่ายคนละครึ่ง2 เดือน
ค่ะ
ฟรีดาวน์ให้
โอ้ยางใหม่ได้ไหมคะ
ได้ยางใหม่เลยครับสี่ล้อ
แบตเตอรี่ใหม่ได้ไหมคะ
ได้แบตเตอรี่ใหม่ลูกนึง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ไหมคะ
เปลี่ยนครับ
สุดยอดเลยแล้วก็ได้การที่อธิบายทุกอย่างจาก ผู้บริหารเองเลย รู้สึกแบบว่าปลื้มปิติไหมคะพี่ ถ้ามีโอกาสอีกหนหนึ่งพี่จะแนะนำให้คนมาซื้อรถที่ซันออโต้ไหมคะ
ก็ดีใจ ก็เดี๋ยวพาน้องมาดูครับน้องสนใจรถอยู่
โอ้ ยขอบคุณค่ะก็ถ้ายังไงนะคะแนะนำได้เลยถ้าอยากจะออกรถสักคันนะคะที่คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับโปรโมชั่นได้จริงที่ซันออโต้ที่เดียวเลยเนาะพี่มานพ
ครับ
วันนี้ยาย่าและพี่มานพต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ